สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการนำเสนอเรื่องความดันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการดีช่วย ชื่อเล่นชื่อแคทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวด้วยการทูการชื่อเล่นชื่อเปรี้ยวค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุมิตาศรียางนอกชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรอุมาอึงน้อยชื่อเล่นชื่อแหวนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววราคำใสชื่อเล่นชื่อจีนค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ทำการรับชมละครฟิสิกส์ของพวกเราได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
ปาปา
เออ แล้ววันนี้พวกเราจะไปกินอะไรข้างโรงเรียนเหมือนเดิมไหมอะ
เออแต่เราต้องไปซ้อมลีลาศนะ เราไปด้วยไม่ได้จ้ะ
หรอ
เอองั้นให้แหวนไปซ้อมลีลาแล้วพวกเราก็ไปซื้อไก่ซื้อส้มตำมากินกันนะ
อ๋อก็ได้ วันนี้มีใครแข่งเปตองอะไรไหมเนี่ย
น่าจะมีนะ เออพวกเธอที่บ้านเราอ่ะท่อมันแตกอ่ะเปียกเต็มกางเกงเปียกตรงกระโปรงเราหมดเลย อ้าวแล้วเสื้อไม่เปียกเหรอ เออทำไมอ่ะแต่มันก็แตกเยอะอยู่นะ
จริงด้วย เออสงสัยว่ากองน้ำเนี่ยมันจะแตกไม่เท่ากันละมั้ง
เอออาจจะใช่นะเรา
หรอ แล้วว่าบางทีอาจจะเกี่ยวกับแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ก็ได้นะ
ใช่เหรอเราว่าน่าจะเกี่ยวกับแรงดันมากกว่านะเพราะว่าเราเคยอ่านจากหนังสือ
ใช่เหรอ
จริงแค่เราว่าไม่ต้องเถียงกันดีกว่านะน้องพาไปหาข้อมูลกันดีกว่า
ไม่รู้นะ
งั้นเราหาข้อมูลเองเราเอาคอมมาด้วย
ก็ได้
เจอแล้ว ไหนๆให้เราดูบ้างสิ
เออ
เห็นไหมเป็นอย่างที่เราพูดจริงๆด้วยเป็นเพราะความดัน
ใช่เหรอ ลองทดลองดูก่อนสิมันจะใช่จริงๆไหมเนี่ย
เอาเราเอาขวดมาอยู่แล้วเราลองไปลองดูกันดีกว่าไหม
ค่ะ
ไปไป
ความดันในของเหลว การที่น้ำพุ่งออกจากรูแสดงว่ามีแรงกระทำต่อน้ำ แรงนี้ดันให้น้ำออกมาในทิศทางตั้งฉากกับผนังภาชนะที่ตำแหน่งรูเจาะไม่ว่าผนังจะอยู่ในแนวใด ถ้าปิดรู แรงกระทำนี้ก็ยังมีอยู่ และจะกระทำต่อผนังภาชนะทุกส่วนที่สัมผัสของเหลว และแรงมีทิศทางตั้งฉากกับผนังส่วนต่างๆนั้น ดังรูปที่ 1 ลักษณะของสายน้ำที่พุ่งออกมาจากรู ณ ตำแหน่งต่างๆบนขวด ขนาดของแรงที่กระทำตั้งฉากต่อพื้นที่หนึ่งหน่วยเรียกว่าความดัน รูปที่ 2 ทิศของแรงที่ของเหลวกระทำต่อผนังภาชนะ และต่อวัตถุที่จมในของเหลว รูปกแรงที่ของเหลวกระทำต่อผนังภาชนะ รูปข แรงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุที่จม ถ้า F เป็นแรงที่ของเหลวกระทำตั้งฉากกับพื้นที่ A และ P เป็นความดันที่เกิดจากของเหลวกระทำบนพื้นที่ A จะเขียนได้ว่า P เท่ากับ F ส่วน A หรือ F เท่ากับ PA ความดันเป็นปริมาณสเกลาร์มีหน่วยนิวตันต่อตารางเมตร หรือพาสคาลซึ่งย่อว่า PA
นี่นะเราเจาะรูมาด้วยเอาขวดเจาะรูมาด้วยแล้วเราลองเทน้ำใส่ไปดูว่ามันจะเป็นยังไงมาลองกันดีกว่า
เอาเลย
ไหนรูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนี้นะ
ไม่ใช่นี่ไง
ไหนเรามองไม่เห็นเลย
นี่ไงนี่โลดูนะดูนะ
น้ำมันจะพอไหมเนี่ย ขวดมันก็สูงนะ
น่าจะพอนะ
น้ำมันจากไหนเนี่ยทำไมเหลืองจังเลยอ่ะ
อุ้ยไหลออกมาแล้วอ่ะ เออ จริง ๆ ด้วยดูสิ มันไหลไม่เท่ากันอ่ะ
เห็นไหม มันต้องเป็นเกี่ยวกับแรงดันแน่นอน
มันเกิดจากแรงดันแน่นอ
เออ
เลย
น
ใช่ เหมือนในหนังสือเลยเนาะ
ฮ่าเป็น
เป็นยังไง
เป็นไง
ไงล่ะ
ล่ะ เสียง
เพียง
อย่างคน
ของคนอื่น
คน
อื่น
ท่านผู้ชมก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็อย่าลืมหาข้อมูลแล้วก็ทดลองดูด้วยนะคะสำหรับกลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ